สกิลถูกปะทะสกิลแพงใน Roblox Blade Ball สกิลไหนจะดีกว่ากัน และในคลิปนี้ผมต้องเล่นให้ชนะเท่านั้น เพราะว่าถ้าเราแพ้หนึ่งครั้ง เราจะต้องอ่านศัพท์ภาษาอังกฤษสิบคำทำไม ก็ไม่รู้แต่ผมทำไปเพราะว่าก็อยากทำอะสกิลแรกของฝั่งสกิลถูกผู้ส่งเข้าประกวดนั้นก็คือสกิล Super Jump ซึ่งความสามารถของสกิลนี้คือการกระโดดที่โคตรจะสูง ไออันนี้ก็สูงเกิน มาเรามาลองเล่นจริงๆกันดู ถ้าผมแพ้นี่ผมต้องอ่านศัพท์ภาษาอังกฤษสิบคำนะเนี่ย นี่ครับสกิลกระโดดค่อนข้างสูงเลยสูงไปยันดาวอังคารอะมาครับรอตี อันนี้ลูกบอลมาทางเรานะ เราก็ตีส่งกันไปทางนู้นนะครับ อ่ะกระโดดตีทีนึง โอ้โหคิวแบบชิวๆ อันนี้ก็เป็นสเต็ปของพี่นะครับน้อง สามารถทำตามกันได้นะ ไม่มีลิขสิทธิ์นั่นเอง ตีไปตีไป กระโดด ตีฆ่าได้ไหมโอ้โหฆ่าไม่ได้เสียดายว่ะไอคนเมื่อกี้นี้มันรู้เชิงพี่นะ มาครับคนนี้จะตายไหม เอาให้มันจับเชิงได้วะเอ้ยอะไรวะเนี่ยอะสกิลส้นตีนอะไรวะเนี่ย และฝั่งผู้ท้าชิงสกิลแพง สกิลนั้นก็คือสกิล Quad Jump นั่นเอง ซึ่งความสามารถของสกิลนี้เป็นการกระโดดสูงเหมือนกัน แต่จะเป็นการกระโดดที่เป็นสเต็ปนั่นเอง สเต็ปนี่ไม่ใช่การลำนะ มาครับเข้ามาในเกมแล้ว อันนี้เป็นสกิล Quad Jump นะ คือการกระโดดได้สี่สเต็ปนั่นเอง อันนี้นะครับเรามาอยู่ในตัวละครแพงของเรานะครับ ก็จะเซ็ตผมค่อนข้างเท่หน่อยใส่เสื้อกุชชี่หลุยวีนั่นเอง ไอ้บอลมาแล้วตี เอ้ย คิวได้เฉย ยังไม่ทันได้ใช้สกิลอะไรเลย บอลไม่มาเลยเว้ย ตีไป โอ้โห คิวเฉยนี่ครับเราลองกระโดดตีดูบ้างนะ ตีไป โอ้ยเขาเดือดเขาเดือดกันว่ะเฮ้ยตอนนี้เหลือสองคนแล้วนะครับผมว่าผมชนะได้ว่ะไอคนนี้มันไม่ได้ตึงอะไรมากรอให้บาเรียนหมดก่อนมาเดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าไปหามันนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์สเก็ปก่อน ไม่น่าใช่แล้วไอ้เหี้ยมันโปรครับเราได้เห็นความสามารถของสองสกิลนี้กันไปแล้วนะเรื่องราคานะครับผม Super Jump จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเหรียญนั่นเองส่วนของ Quad Jump จะอยู่ที่ หนึ่งพัน เหรียญซึ่งค่อนข้างที่จะแพงมากเลยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสกิลถูกกับสกิลแพงที่มีความสามารถเหมือนกันเนี่ยมันจะต่างกันมากน้อยแค่ไหนข้อได้เปรียบของฝั่ง Quad Jump นะครับผมก็คือมันสามารถกระโดดได้แบบไม่จำกัดเลยเพราะว่ามันไม่มี cooldown สกิลนั่นเองมันเป็นสกิลที่เป็น passive นะครับซึ่งเป็นสกิลติดตัวแต่ของ Super Jump สกิลถูกก็ไม่แพ้เสมอไปเพราะว่าสกิลเขารี cooldown แค่หกวิเองในคลิปนี้เราจะมาวัดความสามารถอย่างเดียวนะครับเรื่อง cooldown ช่างหัวมันไปอย่างแรกเลยเรามาวัดความสูงของสกิล Super Jump และสกิล Quad Jump กันดีกว่าว่าสกิลไหนจะสูงกว่ากัน เท่าที่ดูนะครับผมว่า Super Jump แม่งชนะเรื่องความสามารถว่ะแต่แพ้เรื่องราคา สกิลที่สองของฝั่งสกิลถูกผู้ส่งเข้าประกวดนั้นก็คือสกิล Dash นั่นเองครับผมสกิลนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยมันคือสกิลฟรีที่ทุกคนมีเล่นกันในเครื่องนะครับและความสามารถของสกิลนี้ก็คือทำการพุ่งตัวของเราไปข้างหน้านะครับก็คือพุ่งแบบพุ่งเหล่านั่นเองมาครับเรามาเล่นกันในเกมละสกิลนี้นะครับเป็นสกิล Dash เป็นสกิลพุ่งแบบนี้นั่นเองตอนนี้นะครับบอลมาที่เราเดี๋ยวผมจะตีไปให้ตัวดำนั่นนะเราจะตีกันไปนะครับตีไป นี่ครับเป็นการพุ่งตีนะสามารถใช้ step พี่ได้แต่เมื่อกี้นี้เขาไม่ตายนะครับน่าจะเป็นความผิดพลาดทางเทคนิคอะไรบางอย่างซึ่งปกติพี่เล่นสกิลเนี้ยไม่เคยพลาดนะครับตีแล้วตายตลอดเลยไม่ใช่เขาตายนะหมายถึงกูเนี่ยตายไม่ใช่แล้วครับผมหยอกเล่นนะครับผมมาตีมาให้ผมหน่อยครับพี่เฮ้ยตีมาแล้วเว้ยนี่ครับเดี๋ยวเราจะพุ่งไปตีนะเออนี่เป็นไงโคตรเท่อะการพุ่งไปตีด้วยสกิล Dash อะผมพูดจริงๆมันเท่นะเว้ย นี่ครับเดี๋ยวผมจะถ้าบอลมาที่ผมผมจะพุ่งไปตีนะเพื่อให้ศัตรูแบบตกใจอะไรแบบเนี้ย แม่งเอ้ยไม่ตีมาอุ้ยเขาเดือดกันว่ะเฮ้ย มาครับ เดี๋ยวเราจะพุ่งเข้าไปนะ โอ้แล้วฝั่งผู้ท้าชิงสกิลแพงสกิลนั้นก็คือ Thunder Dash นั่นเองครับผมสกิลนี้ก็ทำการพุ่งไปข้างหน้าเหมือนสกิล Dash เลยแต่สกิลนี้เนี่ยจะทำการพุ่งแบบมีเอฟเฟกต์ไฟฟ้าติดมาด้วยนั่นเองไม่รู้มีไปทำเพื่ออะไรมาพวกเราจะแพ้กันอีกไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเราแพ้กันไปหลายตามากแล้วเนี่ย เป็นไงแป๊บเดียวก็ฆ่าได้แล้วผมนี่เก่งจริงๆเลยไม่อยากจะโม้อะไรมากหรอกครับนี่ครับตีมาที่เรา ตีไป เป็นไงพุ่งแล้วก็ฆ่าเมื่อกี้นี้สามารถทำตามได้นะครับไม่มีลิขสิทธิ์นั่นเอง ปึ๊บ ของจริงอยู่แล้วสกิลนี้แม่งจับทางยากนะเว้ยมันแบบพุ่งแบบฟิบฟิบอย่างเงี้ยใครมันจะไปรู้ว่ามันจะพุ่งมาตอนไหนเนี่ย เนี่ย ฆ่าได้อีกแล้วอ่ะตอนพุ่งแล้วฆ่าได้โคตรบ่อยโคตรโกงโกงเกินมาครับบอลมาที่เราเราก็ตีส่งมาให้คนนี้นะ ปึ๊บ อะไรวะคือคลิปนี้ผมจะไม่ชนะจริงๆเลยใช่ไหมวะเราได้ชมความสามารถของสองสกิลนี้กันไปแล้วนะครับผมเรื่องราคานี่สกิล Dash มันเป็นสกิลฟรีนะส่วน Thunder Dash เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย coin นะครับและเราจะมาเปรียบเทียบความสามารถของสองสกิลนี้กันมาเริ่มกันที่ cooldown กันก่อนดีกว่าสกิล Dash เนี่ย cooldown จะอยู่ที่หกวินะครับผมส่วนสกิล Thunder Dash เนี่ยจะอยู่ที่สามวินั่นเองคือของแพงยังไงมันก็ต้องเร็วฝ่าอยู่แล้วไงก็ไม่ต้องไปสนใจ cooldown นะครับผมเรามาสนใจความสามารถของมันกันดีกว่า จากเท่าที่ผมเนี่ยใช้ลูกตาทั้งสองข้างดูมาเนี่ยประมาณสามสิบกว่ารอบนะครับผมมองว่ายังไงสกิล Dash แม่งก็ไกลกว่าเว้ยเพราะฉะนั้นนะผมสกิล Dash นี่ชนะเรื่องความสามารถไปเลยและตอนนี้นะครับผมช่อง ENDiNGXD ของเราเนี่ยมีระบบการสมัครสมาชิกด้วยนะทุกคนสามารถไปกดสมัครกันได้เพียงราคาแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นใครที่สมัครไปแล้วก็จะได้เข้าร่วม Discord สุดลับของพี่นั่นเอง จะรู้ทันข่าวสารดีๆก่อนใครทั้งหมดเลย แต่ถ้าเกิดใครไม่มีงบในการสมัครมากเพียงพอ ก็ไม่เป็นไรครับผม มันมีสิ่งหนึ่งที่สามารถได้มาแบบฟรีๆเลย นั่นคือการกดไลค์ครับ และสกิลต่อมาของฝั่งสกิลแพงลำดับที่ สาม นั่นก็คือสกิล Wing Cock Clock ที่ไม่ได้แปลว่านาฬิกา แต่แปลว่า ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในเกมกันแล้ว ตานี้เราจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาด เพราะเราแพ้มาหลายตามากเลย อ่านไปประมาณ สี่สิบกว่าคำแล้วมั้ง มาครับ เราจะตั้งใจเล่นกัน นี่ครับคิวชิวๆไปเลย ขอบอลหน่อยครับพี่ ขอบอลหน่อยครับพี่ มาบอลมาแล้วตีไป มาครับเรารีสกิลเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมใช้สกิลดีกว่า มาใช้เลย เฮ้ยมันวิ่งเร็วจริงเว้ยอันเนี้ย ตีไป ตีไป ตี เป็นไง ลูกหลอกสามารถทำตามมาได้นะครับ วิ่งตามบอลไหมครับ เราวิ่งเร็วนะ เราไม่ต้องกลัว ตี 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 เป็นไง reflex ระดับ god ครับเมื่อกี้นี้ ถ้าผมแบบไม่ได้ใช้สมาธิขั้นสูงนะเล่นไม่ได้นะ เหลือ สามคนละ ผมว่าตานี้เราชนะได้แน่นอนครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เฮ้ย stand off แล้ว ผมขอตั้งใจเล่นแป๊บหนึ่ง ว้า ชิวๆครับน้อง มาที่ฝั่งสกิลถูกลำดับที่ สาม สกิลที่ส่งเข้าประกวดนั้นก็คือชาชา Shadow Step นั่นเองครับผม สกิลนี้นะครับผมเป็นสกิลการวิ่งเหมือนกับ Wing Clock เลย จะมีความแตกต่างตรงที่เอฟเฟกต์ของสกิลนี้จะค่อนข้างเท่กว่าสกิล Wing Clock พอสมควรเลย มาครับมาอยู่ในเกมกันแล้ว เราลองใช้สกิลกันดูเลยโหแม่งวิ่งเร็วจริงว่ะ ตีไป ตีไป อันนี้เราไม่รู้นะครับว่าเอฟเฟกต์ตอนวิ่งเนี่ยมันจะเร็วกว่า Wing Clock แค่ไหน แต่สำหรับเอฟเฟกต์สกิลอ่ะค่อนข้างที่จะทำออกมาให้เรารู้สึกเร็วพอตัวเลย ตีไป มาครับสกิลรีเรียบร้อย นี่ครับเราถอยหลังแล้วก็ให้สกิลมาแล้วตีนะครับ เป็นการล้อหลอกนะ แต่เมื่อกี้นี้เขาจับทางได้แปลว่าไอ้คนเมื่อกี้เนี้ยมีฝีมือพอสมควรเลย ตีไป ไอ้สกิลโซ่นี่นะครับ ถ้าเกิดไม่ใช่คนเก่งจริงเล่นไม่ได้นะ เพราะว่าลูกบอลจะเข้ามาหาเราอย่างเดียวเลย คือต้องเป็นคนที่ชอบตีพอสมควรเลยอะตีไป ตีไป อันนี้นะครับพี่เล่นลูกโด่งนะทำให้เขาแบบจับทางยากหน่อย แต่พวกนี้มันมีฝีมือ มาครับสกิลรีเรียบร้อย ตี โอ้ยแม่งไม่หลงเชื่อว่ะ ใช้สกิลกับพวกนี้ไม่ได้ว่ะ มันเก่งจริง โอ้ย stand off แล้วครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามีสิทธิ์ที่จะชนะสูง โอ้ยเจอสกิล Reaper ด้วยนะเนี่ย ตี สกิล Reaper เราเข้าใกล้ไม่ได้นะ เป็นไงครับ เจอ step พี่เข้าไป เราจะมาเปรียบเทียบ สอง สกิลนี้กันนะครับผม ระหว่างสกิล Wing Clock ที่ราคา สองพัน coin กับสกิล Shadow Step ที่ราคาแค่ หนึ่งพันหกร้อย เท่านั้น มาดูกันที่ cooldown นะครับผม cooldown ของฝั่ง Wing Clock เนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบ วินาที ส่วน Shadow Step จะอยู่ที่ ยี่สิบ วินาทีนะครับ ซึ่งของ Wing Clock เนี่ยจะใช้ cooldown ในการวิ่ง เรานับไม่ได้นั่นเอง สิ่งที่เราต้องการจากการเปรียบเทียบเนี้ยก็คือความเร็วนั่นเองครับผม เรามาเริ่มเปรียบเทียบกันเลยดีกว่า จากการเปรียบเทียบเนี่ยเท่าที่ผมมองด้วยลูกตาของผมนะครับรู้สึกว่าสองสกิลนี้เข้าเส้นชัยไปพร้อมกันเลยแต่พอไปดูเวลาในคลิปนะครับฝั่ง Shadow Step เนี่ยชนะไปประมาณเสี้ยววินาทีแค่นั้นเองซึ่งเราไม่นับนะครับเรานับเป็นวินาทีเต็มนะซึ่งวินาทีเท่ากันเลยที่สี่วินาทีเท่ากันเพราะฉะนั้นความเร็วเท่ากันนะครับและคลิปวันนี้นะครับเราแพ้ไปทั้งหมดสี่ครั้งเพราะฉะนั้นเราจะต้องอ่านศัพท์ภาษาอังกฤษสี่สิบคำครับมาเริ่มกันเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็แปลว่าคุณอาจจะชอบคลิปหนึ่งร้อย win ใน Roblox Blade Ball ก็เป็นได้สามารถกดตรงนี้เข้าไปดูได้เลยนะครับ